คุณกำลังฟังพอดแคสต์ Phatha-House of Finance พบกับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับธุรกิจ โดยรองศาสตราจารย์ฐาปนา ฉิ่นไพศาล
สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์จะมาคุยพอดแคสต์เรื่องหุ้นกู้ โดยมีหัวข้อดังต่อไปนี้ หัวข้อแรก ความหมายของหุ้นกู้ หัวข้อที่2 องค์ประกอบของหุ้นกู้ หัวข้อที่3 ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในการออกหุ้นกู้ หัวข้อที่4 ประเภทของหุ้นกู้ หัวข้อที่5 ประโยชน์ของการออกหุ้นกู้ หัวข้อที่6ข้อจำกัดในการออกหุ้นกู้ ในการดำเนินธุรกิจ เมื่อธุรกิจขาดแคลนเงินทุน ก็สามารถจัดหาเงินทุนได้จากหลายแหล่ง ได้แก่ การกู้ยืมจากเพื่อนฝูง การกู้ยืมจากธนาคาร หรือสถาบันการเงิน การออกหุ้นกู้ การออกหุ้นสามัญเป็นต้น การจัดหาเงินทุนแต่ละแหล่งก็จะมีต้นทุนเงินทุนที่แตกต่างกัน ถ้ากู้ยืมจากธนาคาร หรือสถาบันการเงิน การออกหุ้นกู้ก็จะต้องเสียดอกเบี้ย การออกหุ้นสามัญจะต้องจ่ายเงินปันผล การออกหุ้นกู้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งในการจัดหาเงินทุนของธุรกิจ ความหมายของการออกหุ้นกู้ หุ้นกู้หมายถึงตราสารหนี้ที่บริษัทเอกชนเป็นผู้ออก เพื่อขอกู้เงินระยะยาวจากผู้ลงทุนในตลาดการเงิน ผู้ลงทุนที่ตัดสินใจซื้อหุ้นกู้จะมีสถานะเป็นเจ้าหนี้ของกิจการ โดยกิจการจะจ่ายผลตอบแทนหรือดอกเบี้ยให้แก่ผู้ถือหุ้นตามระยะเวลาและอัตราที่กำหนดไว้ และผู้ถือหุ้นจะได้เงินต้นคืนเมื่อครบกำหนดการไถ่ถอนตามเงื่อนไขที่ระบุไว้ในเอกสารชี้ชวนการลงทุน องค์ประกอบของหุ้นกู้ การออกหุ้นกู้จำเป็นต้องพิจารณาองค์ประกอบดังต่อไปนี้ 1. ต้นทุนที่แท้จริงของการก่อหนี้ รวมทั้งดอกเบี้ยจ่ายและค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้ 2. เงื่อนไขหรือข้อกำหนดต่างๆที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้ ซึ่งจะกระทบถึงต้นทุนของการก่อหนี้และการปรับตัวในอนาคต ปัจจัยที่ต้องพิจารณาในการออกหุ้นกู้ ประการแรก ผลกระทบของข่าวสารข้อมูล ในการออกหุ้นกู้ใหม่ ที่มีต่อนักลงทุนในตลาดการเงิน การเสนอขายหุ้นกู้ใหม่ เพื่อจัดหาเงินทุน จะส่งผลกระทบต่อการจัดอันดับเครดิต เรียกว่า Credit Rating และต้นทุนทางการเงินของกิจการ โดยเฉพาะการเสนอขายในช่วงที่ฐานะทางการเงินของกิจการยังไม่ดีพอ ต้นทุนทางการเงินจะสูงมาก เพราะนักลงทุนต้องการผลตอบแทนสูงขึ้น เพื่อชดเชยกับความเสี่ยง เมื่อเทียบกับผลตอบแทนของตราสารอื่นในตลาดการเงิน ปัจจัยประการที่ 2 ก็คือขนาดของจำนวนเงินทุนที่ต้องการกู้ยืม การเสนอขายตราสารในตลาดการเงิน มีต้นทุนต้องพิจารณาคือ ค่าใช้จ่ายในการเสนอขายตราสาร ได้แก่ ค่าที่ปรึกษา ค่าจัดจำหน่าย การค้ำประกันการจัดจำหน่ายเป็นต้น ถ้าเสนอขายตราสารจำนวนน้อย ก็ไม่จำเป็นต้องเสนอขายต่อสาธารณชน ประการที่ 3 หลักประกันการกู้ยืม ตามปกติแล้ว หุ้นกู้ที่มีหลักประกัน จะมีต้นทุนที่ต่ำกว่าหุ้นกู้ที่ไม่มีหลักประกัน ดังนั้น บริษัทที่มีสินทรัพย์ถาวรจำนวนมาก และสินทรัพย์นั้นมีมูลค่าตลาด หรือราคาขายต่อสูง จะมีโอกาสกู้ยืมจากตลาดการเงินที่สูง และต้นทุนทางการเงินต่ำกว่าบริษัทที่ไม่มีสินทรัพย์ถาวรที่ดีมาเป็นหลักประกันการกู้ยืม ประเภทของหุ้นกู้ หุ้นกู้สามารถจำแนกออกเป็น 5 ประเภทคือ 1. หุ้นกู้มีหลักประกัน หรือเรียกว่า Mortgage Bond เป็นหุ้นกู้ที่ระบุไว้จะใช้สินทรัพย์ใดของกิจการ มาเป็นหลักประกันการออกหุ้นกู้ เช่น ที่ดิน อาคาร โรงงาน หรือเครื่องจักรเป็นต้น 2. หุ้นกู้ที่ไม่มีหลักประกัน Debenture เป็นหุ้นกู้ที่เสนอขายโดยไม่มีหลักทรัพย์เป็นหลักประกัน จึงจำเป็นต้องอาศัยชื่อเสียง และฐานะทางเงินของกิจการ เพื่อดึงดูดใจผู้ลงทุนในการลงทุนในหุ้นกู้นั้น 3. หุ้นกู้ชั้นรอง Subordinated Debenture เป็นหุ้นกู้ที่ผู้ถือได้รับเงินคืนเป็นรายสุดท้ายหลังจากชำระหนี้ให้แก่เจ้าหนี้รายอื่นๆแล้ว อัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้ชั้นรอง จะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยของหุ้นกู้อื่น เพราะหุ้นกู้ชั้นรองมีความเสี่ยงมากกว่า 4. หุ้นกู้แปลงสภาพ Convertible Debenture เป็นหุ้นกู้ที่ให้สิทธิ์แก่ผู้ถือหุ้น สามารถแปลงสภาพมาเป็นหุ้นสามัญในอนาคตได้ ตามหลักเกณฑ์ที่กิจการเป็นผู้ออกที่กำหนดไว้ เช่น กิจการออกหุ้นกู้อายุไถ่ถอน 5 ปี แต่กำหนดว่าสามารถแปลงสภาพมาเป็นหุ้นสามัญได้ในปีที่ 3 เป็นต้น 5. หุ้นกู้ที่อิงกับรายได้ หรือ Income Bond เป็นหุ้นกู้ที่จ่ายดอกเบี้ยต่อเมื่อกิจการมีรายได้เพียงพอที่จะจ่ายได้ ส่วนใหญ่เป็นหุ้นกู้ของกิจการสาธารณูปโภคที่รัฐบาลควบคุมราคา จึงไม่สามารถปรับราคาให้สอดคล้องกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้ หุ้นกู้ชนิดนี้จะมีความเสี่ยงสูงสำหรับเจ้าหนี้หรือผู้ถือหุ้นกู้ ประโยชน์ของการออกหุ้นกู้ การออกหุ้นกู้ทำให้เกิดประโยชน์ด้วยกัน3ประการคือ ประการแรก ต้นทุนทางการเงินของหุ้นกู้ โดยปกติจะต่ำกว่าการออกตราสารทุน ประการที่2 ดอกเบี้ยหุ้นกู้ สามารถเป็นค่าใช้จ่ายในการหักภาษีได้ ประการที่3 ช่วยเพิ่มแหล่งทุน โดยจำกัดบทบาทของเจ้าหนี้ เพราะเจ้าหนี้ไม่มีส่วนร่วมในการบริหารกิจการ ดังนั้นเจ้าของกิจการสามารถบริหารกิจการได้เต็มที่ ข้อจำกัดของการออกหุ้นกู้ การออกหุ้นกู้มีข้อจำกัดด้วยกัน 4 ประการคือ 1. ธุรกิจมีภาระในการชำระคืนเงินต้นและดอกเบี้ย หากกิจการไม่สามารถชำระหนี้ได้ อาจนำไปสู่การล้มละลาย ข้อจำกัดประการที่ 2 การก่อหนี้เพิ่มขึ้นทำให้เกิดความเสี่ยงแก่กิจการโดยรวม ต้นทุนทางการเงินของกิจการจะสูงขึ้น ประการที่ 3 เงื่อนไขและข้อกำหนดต่างๆ ในการออกหุ้นกู้ขายมีมากกว่าการกู้ยืมแบบอื่น ประการที่ 4 วงเงินการจัดหาจากเจ้าหนี้อาจมีได้จำกัด เพราะต้องเป็นไปตามอัตราส่วนของเจ้าหนี้ต่อส่วนของเจ้าของ ไม่เกินกว่าที่เจ้าหนี้กำหนดไว้ในเงื่อนไขของสัญญาการกู้ยืมเงิน สำหรับวันนี้ อาจารย์ขอจบรายการเพียงแค่นี้ ผู้สนใจสามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่ Phatha-House of Finance ขอบคุณครับ